Letter Logo Design C Illustrator ออกแบบโลโก้ตัวอักษร ก็คือออกแบบโลโก้ตัวอักษรเป็นตัว C นะครับ ที่จะเริ่มจากการมาที่เครื่องมือ Rectangle Tool นะครับ กดเข้ามาแล้วก็มาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool นะครับ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ที่จะเลือกสร้างวงกลมที่ ห้าร้อย คูณด้วย ห้าร้อย พิกเซลนะครับ ที่กดโอเคนะครับ วางให้อยู่ตรงกลางหน้าบอร์ดนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Eraser Tool นะครับ กดเข้าไปครับ เลือกเครื่องมือ Scissor Tool ตรงนี้พี่จะเลือกตัด ตรงนี้ แล้วก็ตัดจุดประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็นำเครื่องมือ Direct Selection Tool นะครับ มาเลือกในจุดที่เราตัด แล้วก็คลิก Delete ไปนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ พี่จะเลือกเส้นเป็น ห้า point แบบนี้นะครับ ตรงนี้พี่จะให้ดูลักษณะของเส้นนะครับ เส้นมันจะเป็นลักษณะมุมมนๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่คำว่า Windows นะครับ มาที่ Windows เลือกคำว่า Stroke โดยปกติแล้วเส้นมันจะไม่ได้มีมุมมนแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่ขอเลือกไว้ก่อนนะครับ โดยปกติมันจะอยู่ มันจะเป็นลักษณะของมุมตัดๆแบบนี้นะครับ แต่ที่มันได้เป็นแบบนี้ได้นะครับ เราต้องมาเลือกตรงนี้นะครับ คำว่า round cap แล้วก็เนี่ยครับ คำว่า round cap เนี่ยนะครับ ให้เลือกคำนี้นะครับ มันก็จะเป็นมุมมนๆลักษณะนี้เมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่คำว่า appearance นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ พี่ก็จะเลือกสั่งสีสั่งเส้นมาอีก ห้าเส้นนะครับ คือทั้งหมดเนี่ยจะมีเส้นอยู่ทั้งหมดหกเส้นนะครับ ตรงนี้มันมีอยู่แล้วหนึ่ง เราก็เพิ่มเข้าไปอีก ห้าครั้งนะครับ ว่ามากดที่คำว่า add new stroke นะครับ พี่นับจากตรงนี้เลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เพิ่มไปหก จากนั้นเราก็มาเลือกสีที่จะใส่เลยนะครับ สีแรกนะครับ เราก็มาที่ appearance เนี่ยนะครับ สีแรกเลยพี่จะเลือกเป็นสีนี้ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นสีที่สองนะครับ พี่ก็จะเพิ่มมาเป็น สิบห้า point นะครับ เพิ่มเลขหนึ่งไปครับ เป็นสิบห้า point จากนั้นก็มาเลือกสีเป็นสีนี้ สีที่สาม เป็น ยี่สิบห้า point นะครับ แล้วก็เลือกใส่สีนะครับ เป็นสี แบบนี้ อันนี้เป็น สามสิบห้า point นะครับ จะเพิ่มทีละสิบเลยนะครับ แล้วก็มาเลือกสี เป็นสี ม่วง จากนั้นก็มาเส้นที่ห้านะครับ ก็เป็น สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เลือกสีเป็นสีน้ำเงิน แบบนี้ แล้วก็มาที่ ตรงนี้นะครับ เส้นสุดท้ายจะเพิ่มเป็น ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็มาเลือกสีเป็นสีนี้ ซึ่งมันเลือกอยู่แล้วแบบนี้นะครับ นะครับ เราก็จะได้โลโก้ตัวอักษรตัว C นะครับ ด้วยวิธีการทำที่ไม่ยากนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นการสนับสนุนyuraห้าห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ